ทีนี้ลูกค้าส่งมาโมครับผม ต้องการ sound แบบ hard rock เป็นเบสนะรอบนี้ เขาเรียกว่าเป็นเบสแบบโหอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ เหมือน Precision ที่มันมีปิกอัพหลังคล้ายๆของพวก Standard คล้ายๆ Profender Standard นะ ไม่รู้มีฐานหรือเปล่าครับเนี่ย ให้ ช่างบอยคูบอล จัดการ
หืม มีฐานด้วยเหรอ
ไม่รู้มันในนี่เปล่า ลองลองเปิดดูข้างในเป็นไร นานๆมีเบสมาโมทีนะฮะ
อืม
อยากจะโมบทเบสใช้เอง
เรียกได้ว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่ง สามสองหนึ่ง ฟุบ
อื้อหือ ทำไมมันไม่มีอะไรเลยฮะมันหายไปแล้ววะ <laughs> อย่างโล่ง <laughs> ไม่มีปีนึกว่ามีปี โอเค ไม่ยากก็คือต้องเปลี่ยน pot สามตัว เปลี่ยนแจ็ค อ่า capa แน่นอน หย่องวิกินสันในตำนาน แล้วก็อาจจะเก็บไว้แล้วก็ทำ relic อ่า เดี๋ยวแจ้งราคาลูกค้าก่อนนะว่า โดยรวมเท่าไหร่ pot สามตัว ตัวละสามร้อยเก้าสิบรูแจ็คสามร้อยเก้าสิบ อ่า ทำ relic สองพันห้าทำ relic มันหมายถึงทำจากสีเดิมนะ อ่า รวมแล้วก็เท่าไหร่ได้วะ ประมาณสักสี่พันสี่ห้าพันเดี๋ยวทักลูกค้าก่อนนะว่า โอเคไหมโอเคซิกเรตหรือเปล่านะ
ไม่มีไม่มีใบไม้ไม่มีใบไม้ไม่มีขอบดำ อย่าอย่า
ไม่แบบแบบเหมือนแบบใบพวกกระทงกระท่อมอะไรพวกนี้เปล่า
ไม่มีไม่มีไม่มีมีแต่
อ่าทีนี้เราจะวางแผนยังไงครับ ช่างอ่าบอยครับ relic ช่าง relic นี้แล้วก็มีอ่าจิโชมาดูคุมเข้ม
แล้วก็มีท่านปรมาจารย์
แล้วก็มีปรมาจารย์
อุ๊ด
เบสใครวะ
ฮะ
เบสไกลเบสลูกค้านี่แหละ
อืมพี่เบส
อ่ะ
อืม
ทำอะไรบ้าง จะทำมีแผนไงบ้าง จะเริ่มถลอกตรงไหน
ครับไป
เอาไว้
ก็ จะเริ่มไล่ตามขอบก่อน
อือฮึ
เพราะว่า
อือฮึ
ผมมองว่าเบสเนี่ยวิธีการเล่นอ่ะไม่เหมือนกับกีตาร์
อ๋อกุสตา โอ้คอเผาซะด้วย
อือฮึ
เพราะว่าเบสเนี่ยก็คือเวลาเขาเล่นเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเขาจะใช้นิ้ว
อือฮึ
ใช่ไหมอ่าใช้นิ้ว
พี่ว่าใช้ใช้อะไรดีด
ใช้ปิก็ได้
ปิ๊ก
ใช้ pick อ่า pick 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 ก็
เออ ปิ ปิ
อ่ามันก็ได้แหละแต่ทีนี้ว่า
ติดเหลือง
แต่ทีนี้ว่าเวลา
อืม
อืม
เวลาเล่นเนี่ยก็คือโดยส่วนใหญ่ก็คือจะดีดเป็นแบบทีละเส้นทีละสายใช่ไหมล่ะอ่า
ปึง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 ใช่ไหม
มีสองสายก็มี
ก็ การ
พร้อมกัน
เอาเป็นว่าก็คือวิธีการเล่นมันจะไม่เหมือนกีตาร์ละกันอ่าเออ ทีนี้ ก็จะเน้นไปทางเรื่องอ่าการกระเทาะ
อือฮึ อือฮึ
เน้นไปจุดที่กระเทาะบ่อยๆอย่างเช่นตรงขอบ
อือฮึ อันนี้อันนี้ไม่ได้ก๊อปงานเอนโทนี่ใช่ไหม
เออ ไม่ แค่อ้างอิงเฉย
อ่า
อ่า
ๆอ่าก็จะ
อ่ะกระท้อยังไงแล้วลองดูดูแล้วก็ได้ให้
จุดจุดไหนบ้างจุดไหนบ้าง
แอนโทนี่ว่าลองพิจารณาการอ่า วิเคราะห์การทำ relic นะครับ
เบสส่วนมากอะเวลาเขาเล่น ตรงเนี้ยจะเปิดหมด เบสจะเปิดตรงเนี้ยเยอะ เพราะว่าคนเล่นเบสเขาจะอย่างนี้ ตึงตึงตึงคือแตะตลอดอะมันไม่เหมือนกีตาร์
อืม อืม
กีตาร์มันยังมีแต่เบสอะส่วนมากก็จะ
อืมก็แตะ
มือค้ำ
เฮ้ยแตะตลอดแล้วนิ้วกับนิ้วกระดิ่งนี่มันคล้ายๆนะเนี่ย
ตึงตึงตึง
<laughs> feeling มันคล้าย
อืม ก็ที่ที่ผมเห็นนะตรงเนี้ยไป แต่ pickguard อะไม่ค่อยไปตรงเนี้ยเพราะว่ามันไม่ได้ดีด
ๆอืม
ตรงแต่ส่วนเนี้ยส่วนมากจะไปเกือบหมดช่วงนี้ยิ่งช่วงเนี้ย ช่วงเนี้ยไป ตรงเนี้ยเปิดหมดเลย ถ้าเป็น heavy นะ
อืม เขา heavy เลยเขาบอกว่า
อ่า heavy ก็เผาอย่างเดียวตอนเนี้ย
<laughs>
อืม ก็เบสเบสก็ไม่ได้มีอะไรเยอะเหมือนกีตาร์ อืม ช่วงเนี้ย ขอบเนี้ยเปิดเปิดเลยเปิดเป็นรอยกระแทกกระแทกกระแทกเยอะ แล้วแต่ป่านะแต่แต่ถ้าเป็น heavy อ่ะ เบสอะชอบสลับเยอะอืม
คือส่วนใหญ่อะที่ผมมองก็คือว่าคือ เบสอะมันจะหนักไปทางด้านแบบพวกกระเทาะ ที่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 ดูเออกระแทกอะไรพวกนี้
กระแทก อืม
อาจจะเนื่องด้วยน้ำหนัก
อ่าอ่าใช่มันหนักเวลาวางหรืออะไร
หรือเปล่า เวลาวางเงี้ยอาจจะแบบว่ามีการกระแทกที่หนักกว่า
อืมอืม อืม
อืม
เหมือนชอบชอบยืนข้างแล้วก็เอียงตึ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 ง
อืม เนื่องจากเบสมีน้ำหนักที่หนักกว่านี่คือการวิเคราะห์นะเนี่ยโอ้โห
นี่
ไม่ธรรมดา
เพราะอะไรอ่ะน้ำหนักมันเยอะกว่าเพราะอะไร
อืมก็ด้วยขนาดของ body ด้วยแหละแล้ว
นี
แล้วมือมือเบส่เจียวใหญ่กว่าไม่ใช่ไม่ใช่
ก็
โอ๊ยมือเบสเจียวเจียวใหญ่ดิเพราะว่าตั้งตรงนี้ไม่ได้ส่วน
อืมเอาไว้
เออ
เอาไว้เอาไว้ค้ำ
มากจะต่ำ
อืมอืมอ๋อ
ไว้ค้ำเวลา
หรือไม่ก็สูงเนี่ยตึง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 
อ่าฮะ อ๋อ โอเค
หมดหมดแล้วความน่าเชื่อถือหมดแล้ว
หมดแล้วมันมันไม่มีตั้งแต่แรกแล้ว
หมดแล้ว
อ่ะเปิดข้างๆก่อนใช่ไหม
อ่าตรงไหนกัน
อ่ะเริ่มเริ่มเลยฮะเริ่มเลย
ขีดไหมขีดลองขีดดูไหม
เฮ้ยไอ้กบถามว่าเอาอะไรป่ะ
อ่ะ
พี่กบอยากกินอะไรเอามาเลย
เอออยากกินอะไรเอามาเลย
อืม
พี่ไม่มีอะไรนะ
เออใช่
อืม เริ่มแรกก็จะ อ่ะตรงนี้ก่อนก็ได้เริ่มจากตรงนี้
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บอ่ะ
ตรงนี้
มองไม่เห็นหรอกมันดำ
มันดำเออฮะ
ขีดตรงนู้นตรงนี้ไม่เป็นไร อ่า นี่
อ่าตรง
เฮ้ยตัวนี้เป็น basswood ที่ไม้สวย
ตรงนี้
ไม่เหมือนไม่ใช่ basswood ด้วย
อืม
ไม่ใช่สีขาวต่อแล้วเนี่ยมีสีขาวนะ
เออมีสีขาวอ่ะเราอ่ะ
เอาป่ะ
อืมไม่โปรอีกอ่ะ
นะไม่คือปกติผมใช้แสงไฟไง
อืม
นี่ อันนี้ใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวอ๋อโอเคสีขาว ก็จะเริ่มจากตรงนี้
หรือเป็นแผลกระแทกตึ๊กตึ๊กตึ๊กอะไรเงี้ยเหรอ
อ่า ก็จะเป็น
เหมือนทำเบสหล่นอะไรเงี้ยอืม
อ่า
เหมือนเล่นเบสอยู่แล้วเดินเข้าห้องน้ำชนประตู
ตามนี้
ได้ค่าตัวไม่ครบอะไรเงี้ย
ห้องน้ำ
ตามนี้หน่อย
อ่า
แล้วก็
ชนนะจะเปิดไง
ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะ
อืมเหมือนมัน
ก็ก็จะประมาณนี้
อ่า
โห ต้องซื้อใหม่แล้วเนี่ย
อ่าละละละไว้ขีดไปได้ไหมล่ะ
ก็ประมาณนี้
อ่าโอเค
อืมถือว่าใช้ได้ไหมการอ่าการคาดเดาคันนี้
ประมาณนี้
อ่า
ครับอาจจะนี่ฮะ
ได้ได้ได้
ใช้ได้นะ
แล้วก็มีตรงขอบ
และช่วงช่วงนี้ผมอยาก เออผมว่าต้องมีเพราะว่า
ตรงขอบตรงนี้
เวลาใส่สายอ่ะมันชอบไปขูด
อืมไปแต่แล้วไปขูดตรงนี้
ใช่สามปีเปลี่ยนสาย
อืม เฮ้ยนี่เป็นการคาดเดาที่ไม่มีวางแผนนะเนี่ยที่มันไม่ใช่แบบ
อืม
ไม่ใช่มั่วซั่วนะเนี่ย
มันคืองานศิลปะมันมีที่มาที่ไป
อ่า นี่ที่อธิบาย
มันมีบล็อก
มันมีบล็อก
อืม อืม
อ่าได้เลย
ตรงตรงนี้แต่สมควรจะมีหน่อยไหมเพราะว่าเวลาเขาดีดอะตรงเนี้ย ส่วนมาก
อืม
เนี่ยช่วงช่วงเนี้ยที่ผมสังเกตนะเบสช่วงเนี้ย จะแหว่งตรงเนี้ยเหนือพิกัดเนี่ย
อ่ะเหนือพิกาด
ใช่ แล้วแล้วแต่ป่านะ อ่าแต่นี่
แหมชี้โชว์แนะนำมาขนาดนี้แล้วอ่านี่
อ่ามันต้องมีเพราะตรงนั้นอ่ะคนเขาจะชอบเอามือไปวาง
เอามีตั้งเยอะแยะมาหนึ่งก็ได้
เอ๊ะ
ตั้งเยอะแยะ
สีไอ้น้ำเงินก็ได้ตรงนี้มันมองเห็น
อืม
อ่ะอ่าน้ำเงิน
นู่นนู่นนู่นอืม
อืม
ล้นแล้วเราล้นแล้วอืม อ่า
อ่า อืมประมาณนี้
อ่าประมาณนี้มันแหว่งแหว่งหน่อยอ่า
ไล่มานี้หน่อยหนึ่ง
นิดหน่อย
นี
ประมาณนี้
นี่
นิ้วยาวนิ้วยาวนิ้วยาวโอ้โหเบรกนี้นิ้วยาว
นี่ ประมาณผมแนะนำตรงนี้เกทับไงกูไปอีกเว้ยกูไปอีกอย่างเงี้ย
อืม อ่าตอนนี้
<laughs>
เราจะเริ่มด้วย
กูประกาศอะไร
อืม
เริ่มจากการแต้มก่อน
เฮ้ย
แต้มนิดหน่อย
เอาดิ
ไม่ เฮ้ยลิลิกอ่ะ
อุ๊ยกระดาษทรายเบอร์หยาบด้วย
อ่า
นี่ มันสั่นดีเหมือนกันนะไอเนี่ย อืม อืมมีการตาวัด
อ่าลูกค้ายกเลิกไม่ไม่ทำลิลิกแล้ว
อ้าวชิบหายแล้ว เราเราต้องถึงเนื้อไม้ไหมป่ะ
ก็อาจจะต้องถึง
อืม
เป็นจุดเล็กๆ อืมแต่กลิ่นแรงมากเลย
กลิ่นเหมือนกลิ่นเหมือน Fender ไหม
เริ่มเห็นแล้วเห็นไหมเนื้อไม้มาแล้ว
อ่าเนื้อไม้มาละ เนื้อไม้มาไม่เท่าไหร่ป่าอูดมาละ
นี่มีการแบบปาดข้างๆนะครับ
เล่นเล่นเขาเรียกว่าเล่นเล่นสโลปสโลป
เป็นเขาเรียกว่าลายเล่นลายอ่าใน slope slope นี่ slope slope
อ่ะป๋าป๋าดูหน่อยป๋าวุฒิดูหน่อยอืม
เนอะขูดไปเถอะ
มันจะช่วยอะไร คุณเถอะ
อันนี้เขามาขัดเฟดด้วยใช่ไหม
อันเดิมป่ะเว้ย
เฮ้ยจริงป่ะอันเดิมเฟดดีว่ะทำดี
ใช่ ถ้าเป็น
ไม่ป๋าก็มาทำแล้วตะกี้นี้
อ๋อทำละโอเค
อ๋อเหรอ
ทำแล้ว
ไอ้
ถ้า
ดาเบจีเนี่ยเฟดแม่งห่วยไงต้องต้องมาขัด
ใช่ ดีนะป๋าทำก่อนถ้าสมมติพี่วุฒิมาเจอถ้าทำเสร็จไม่ดีต้องลองคอเลยนะ
อืม
อ่า เดี๋ยวนี้ก็พัฒนาละ ขยันหน่อยป๋านี่เพราะเดี๋ยวจะได้เจริญเติบโตเหมือนพี่วุฒิ
อันนี้ถูกถูกซื้อตัวไป
อืม นี่ถูกซื้อตัวไป
จะได้กินอ่าซูชิอ่า
เออ
ซูชิบนล่าง
มื้อละหมื่นสองหมื่น
บนล่างกับป๋า
เออสองหมื่นนอนโรงแรมห้องละห้องละหมื่นกว่าบาท
อืม
มีมีเด็กไหม
นี่คุณจอยว่าคุณจอย
เอ้ยอย่าพูดชื่อดิอย่าพูดชื่ออย่าพูดชื่อมันออกไลฟ์อยู่
คุณจอยให้ให้ไปคาราโอเกะว่าจะเอาเด็กมาก็เอามา
เอ็ม นี่
เออ
อยากไปบ้างจัง ไม่ไม่ได้ไปนั่นนะไปแอบถ่ายพี่นี่แหละ
แล้วก็
เดี๋ยวหาชาสักซองโอ้เซเว่นมีขายชาป่ะ
เซเว่นมีพี่
กินตอนเช้าเนี่ยเออไม่ไม่ไม่ต้องมี
มีมี
ไม่ต้องมีน้ำตาลอ่ะ
ชาชงเฉยๆมี
เออชาชงเดี๋ยวสายกดซื้อ
อ๋ออันนี้เป็นลายกระเทาะใช่ไหมเป็นจุดๆกระเทาะกระเทาะกระเทาะใช่ไหม
นี่จินตนาการ ไม่ต้องลองกินเรื่อยๆพี่สักอาทิตย์หนึ่ง
เออไม่พรุ่งนี้
กินหลังอาหารก็ได้
เออ กินตอนเช้าตอนตื่นนอนนะ เออ
หรือกินกินตอนนอนอยู่ก็ได้พี่ ตอนหลับอยู่อ่ะ
อยู่กัญชาดีกว่าไอ้เหี้ยหลับ
พอพอเปิดปุ๊บเฮ้ยรูปผู้หญิงนี่ว่ะ
อ่าทำรีลิกไม่ต้องไม่ต้อง
อ้าวยังไม่ได้เปิดเลย มั่วละ
ไม่ต้องไม่ต้องทำสีได้โตเหรอ
ไม่ไอ้อันนี้ใช้สีเดิมพี่
อืม
เนี่ยไอแบบตัวนี้ก็ได้นี่ จากโก้
เฟนเดอร์เก่าๆอ่ะ
นะอันนี้คือแบบที่แบบที่เราต้องการจะอ่า copy
พีเบ ตัวนี้ custom shop นี่
ใช่คือคือคืออันนี้คือ คือแค่อ้างอิงเฉยๆนะ
อ้างอิงว่ามันน่าจะถลอกประมาณไหนประมาณไหน
อ่า ข้างหลังเยอะอยู่นะข้างหลังก็สวยอยู่
อืม
อืม เออประมาณนี้ก็สวยอะ
อืม
กุซ่าใช้ได้นะเบสเบิร์ดใช้ได้โอเคเลย
ไม่ต้อง heavy มาก เดี๋ยวนี้
แต่ก็เอามาทำทำเป็นเรื่อง
คุณคุณคุณต้านี่เป็นจีนใช่ไหมพี่วุฒิ
ใช่ของของมิวสิกอาร์มไง
อ่าจีนนะงานนี้
เออใช่
มันมีไอ้โซโล่คีย์อ่ะผมอยากได้ตัวตัดมากอ่ะ
ก็จะ
เออ
จะอ้างอิงประมาณประมาณนี้นะอาจจะไม่ถึงอาจจะไม่เป๊ะนะ
อืม ดูเป็นคร่าวๆ
ดูเป็นคร่าวๆประมาณนี้ครับ
อ่าโอเค ดูมันจะออกมาเป็นยังไง ยังไงนะขั้นต่อไปคือ
ก็ ก็คือก็จะทำทำรอยอย่างนี้ไปก่อน ทำตามตำแหน่งให้ครบทุกจุดแล้วก็ ลงด้วยกระดาษทรายเบอร์ละเอียด แล้วจากนั้นก็ค่อยขัดเงา เพื่อเก็บรายละเอียดอีกที งับ
อันนี้ถึงขั้นตอนต่อไปเราจะลง กระดาษทราย ด้วยเครื่องอำนวยความสะดวกของเราฮะมันเครื่องอะไรขอดูหน่อยเผื่อๆคนอยากจะเห็นว่ามันยี่ห้อมันคืออะไรวะเนี่ย
มันคือ
เครื่องเครื่องสั่น
เครื่อง มันคือเครื่องสั่นกระดาษทรายไม่ใช่
มันทำหน้าที่อะไรอ่ะสมมติว่า
มันมี มันก็คือมีหน้าที่ขัดนี่แหละ
คือคือเราเราเราอ่าตัดกระดาษทรายเป็นแผ่นพอดีแล้วก็แล้วก็ล็อกตามนี้ อ่ายึดแล้วเรามันก็จะทำหน้าที่เหมือนขยับให้เราใช่ไหมเหมือนขยับอย่างนี้ให้เราสั่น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 เฉย
อ่า ใช่ใช่ ใช่มันก็คือการมันก็คือการขัดกระดาษทรายนี่แหละ
ก็คือเราขี้เกียจขยับมืออ่ะพูดง่ายๆอืม
ใช่วัตถุทุ่นแรงของเรา อืมเดี๋ยววันนี้เราจะทำ
บริเวณไหน
ทำนา เดี๋ยวเราจะเปิดตรงมุมนี้ นี่
อ่าอ่าก็คือที่พักแขน <coughs> ที่โดนอ่าจงช่วงบริเวณอ่าข้อศอกข้อศอกหมาอะไรไม่ใช่
อ่าที่พักแขน ช่วงข้อศอก อ่า
<laughs> ก็คืออ่าบริเวณตรงนี้ที่ที่ที่เราวาดลายไว้
ใช
โอเค่ อ่ะลุย
เสียงจะดังนิดนึงนะ
อันนี้มันก็เราที่เราจะเห็นก็จะเป็น นี่เข้าละจริงๆขัดพอสมควรนะตะกี้เราตัดไม่ได้ถ่ายต่อถ้าถ่ายถ่ายต่อก็ถือเมื่อยอ่ะ ประมาณสักห้านาทีเอ้ยประมาณสัก สิบนาทีได้มั้ย
เกือบเกือบสิบนาทีได้
เกือบสิบนาที
ว่าสีมันหนา
จริงๆมันมันขึ้นอยู่กับน้ำหนักมือแล้วด้วยใช่ไหม
ใช่
บางทีถ้ากระกดแรงมันจะมันจะไม่สวยด้วยมันต้องมีน้ำหนัก อันนี้มันต้องต้องเรียนมาจาก
กด
ยู เอส เอ
ยู เอส เอ เออ
เฮ้ยแต่ว่าสวยนะใช้ได้นะเนี่ยดูดิ เออ ใช้ได้นะ เพราะมันจะมีการไล่ระดับด้วยเห็นไหม เออไล่ระดับไล่ระดับเรื่องนี้ตรงนี้นิดนึง
อืม
มันอยู่ที่พูดง่ายคือมันอยู่ที่น้ำหนักมืออะพูดง่ายถ้าเราลงตรงกดแรงปุ๊บบางทีมันจะเป็นร่องหรือว่า อะไรก็แล้วแต่มันอาจจะต้องเคยทำหน่อยจริงๆไม่ยากหรอกทุกคนทำได้แต่ว่าก็อาจจะหากีตาร์ที่แบบปล่อยเซอร์สักตัวหนึ่งแต่ถ้าเกิดไม่ชัวร์เราก็ส่งมาให้เราทำก็ได้ อ่า ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวทำจุดไหนต่อ
<laughs> ก็พอเปิดเปิดตรงนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวก็จะต่อด้วยด้านหลัง
อ่าด้านหลัง
อ่า ด้านหลัง
มีแบบไหมมีแบบไหม
แบบแบบก็
แต่เขามีสติกเกอร์อันนี้สติกเกอร์เขาใช่ปะ
แบบก็ ใช่ใช่สติกเกอร์เขา
เออลองดีไซน์ให้มันมีสติกเกอร์ได้ไหมแบบว่าเท่ๆแล้วมีสติกเกอร์นี้อยู่อะไรเงี้ย
มีมีมีสิวางวางไอ้นี่ไปแล้ว
เออ เออ เออบางแผ่นอันนี้สติกเกอร์ลูกค้าติดไว้แต่แล้วเราจะดีไซน์ให้สติกเกอร์นี้มันเท่ขึ้นนะฮะ
อืม นี่ ด้านหลังก็จะ ประมาณโอ้มองเห็นกันไหมนอ
เช็คกันไป
<laughs>
นี่ iPhone สิบแปด Pro Max นะฮะ
ครับส่งกันมาทำเยอะๆนะครับ จะได้ช่างจะได้มีเงินเปลี่ยนมือถือ
เออประมาณนี้คร่าวๆแล้วดูว่ามันออกมาเป็นยังไงอะ
คร่าวๆคร่าวๆจ้ะ
แล้วเราแล้วเราเขียนเขียนลายก่อนไหมหรือว่าข้างหลังเนี่ย
ข้างหลังก็เดี๋ยวดูกันอีกทีเพราะว่าเราต้องมีนกน้อยด้วยไง
อ๋ออาจจะต้อง improvise
น่า
improvise อ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวดู อันนี้คือเราทำขอบใช่ไหม
ใช่
ว้า
ทำขอบ
ว ทำขอบมันกระแทก
อืมอืมอืม
อืมแล้วเราทำอย่างนี้ให้อุปกรณ์นะ
ก็ จริงๆมันใช้อะไรก็ได้ที่มันเป็นวัตถุแบบเหลี่ยมๆคมๆหน่อย
อืม เหมือนกับว่าเรากระแทกกับแน่นอนร่องรอยมันก็จะเกิดจากการกระแทกของคมแหละใช่ไหมมันคงไม่เกิดจากการกระแทกที่นอนหรืออะไรแน่นอนใช่ไหมมันก็ต้องคมๆเหลี่ยมๆแล้วก็หาอะไรก็ได้ที่เรามี
อืม อืม นี่พอกระเทาะให้สีมัน แตก
เออ
เพราะว่าพอพอมันเป็นสีที่หนาเนี่ยพอเวลาโดนกระเทาะเนี่ยก็คือมันจะหลุดเป็นก้อน
อืม
อืม แล้วก็ ใช้ ขัดซะหน่อยนึง
อืมขัดให้มันมนเหมือนกับว่ากระเทาะแล้วแล้วเราก็ผ่านเวลาไปก็เล่นถูไปถูไปเล่นมน
ประมาณนี้
อืม เยี่ยม อันนี้คือเขียนเขาเรียกว่าอ่าทำ blueprint นี่
ร่างแบบร่างแบบ
อ่าเขาเรียกว่า blueprint blueprint blueprint
นี่ เดี๋ยวลองดู
อ่า blueprint blueprint
อาจอาจจะไม่ไม่เป๊ะนะแต่ว่าก็คือจะคร่าวๆว่าจะประมาณนี้
professional เห็นไหมล่ะทำเหมือน Fender เลย blueprint blueprint เนี่ย
<laughs>
แล้วนี่คือจะเราจะเริ่มจากขอบก่อนหรือไง
เราจะเริ่มเริ่มขัดขัดจากขอบโค้งนี้ก่อน
อ๋อ
ขัดจาก curve curve โค้งนี้ก่อนแล้วค่อยๆค่อยๆเกลี่ย
อืม อ่าก็คือใช้ไอ้ไอ้ตัวนู้นใช่ไหมเครื่องไอ้เครื่องปั่น
ใช้ ใช้นี่
อ๋อใช้นี่เลยใช่ไหมอ๋อเออใช่มันปั่นไม่ได้นี่หว่า หุยอย่างนี้ต้องเซียนนะทำไงวะเนี่ย
ทำ ฮะ
ลองสาธิตดิ สาธิตวงหนอเตยเนี่ย
อืม
อ่ะนี้ที่เห็นก็คืออันนี้คือขัดผิวด้านด้านแล้วใช่ไหม
เอ่ออันเนี้ยขัดขัดเอาความเงาออกก่อนไปรอบหนึ่งแล้วก็
อือฮึ
จะเก็บรายละเอียดด้วยกระดาษทรายเบอร์ละเอียดอีกรอบหนึ่ง
อืมก็คือถ้าเกิดว่ามันมีแผลแล้วค่อนข้างเงาแวบเลยนี่ก็คือมันก็ดูไม่แบบ ดูฮาฮาหน่อย อ่านี่ก็คือเราต้องทำให้ผิวที่มันเคยเงาเนี่ยมันมันด้านด้วย
อืม ใช่ใช่
อ่านี่คือคือกัด ขัดพูดง่ายคืออ่าเทคนิคของมันคือลักษณะของเลเวลการขัดนั่นแหละถ้าคุณขัด ประมาณนี้ก็จะด้านขัดขัดประมาณนี้ก็จะถลอกเลยประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่
ทุกอย่างมันก็คือเรื่องของการขัดทั้งหมด
อืม
เออ ไม่เป็นไรครับแอนโทนีจะภูมิใจในตัวนาย นี่คือรูปน้ำน้ำรูป
น้ำลูกกระดาษทรายขัดน้ำ
อืม
ตอนนี้กำลังไล่เบอร์อยู่ตอนนี้กำลังใบใบใบอะไรล่ะ กำลังไล่เบอร์หกร้อยอยู่
อืม งานยากเนี่ย เฮ้ยทำไมขัดอย่างนั้นน่ะ
หืม
เอามือวนตรงหัวอย่างนั้น
โอ้มันเรื่องทำประจำอยู่แล้ว
อันนี้คือเสร็จแล้ว ตามแผนไหม
ก็ ถ้าเทียบกับ ตำแหน่งต้นฉบับก็ ก็ก็ตามก็ตามนั้นเพียงแต่ว่า
อืม
รอยที่ รอย damage ที่เกิดนี่ก็อาจจะไม่เหมือนกันซะทีเดียว
อืมแต่ก็ดีนะได้อยู่นะสีด้านเนี่ยทุกคนเนี่ยมอง มองได้เตอร์มันผ่านก็ดูเหมือน feel เหมือนแบบในโตเหมือนกันนะสีด้าน
คืออันเนี้ย อันเนี้ยคือ ผมพยายามจะเน้นให้เป็น ให้เป็นเกิดจากการกระแทก
อือฮึ
อ่าจะเน้นให้เกิดจากการกระแทกเพราะว่า เพราะว่าหนึ่งเบสเบสเลยเนี่ยก็คือ action อะ action มันจะก็คือ จะไม่ค่อยจี๊ดจ๊าดเท่ากีตาร์เท่าไหร่ใช่ไหม
อืมอืม
เออ ก็จะ เน้นไปทางด้าน
คือเขาจะใช้นิ้วเป็นหลักถ้าไม่ไม่ค่อยใช้
อ่า
pick มันก็เลยกลายเป็นว่ารอยถลอกจาก pick มัน มันอาจจะไม่โหดเท่า pick
อืม ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น รอยที่แบบเป็นกระแทกมีตรงนี้ มีตรงนี้ก็คือเกิดจากกับการหล่นกับการวาง
อืม
นี่ก็จะเป็นตามขอบ
อืม
อ่า แล้วก็ตรงนี้นี่ก็จะ เปิด เพราะว่า แบบเล่น
ข้อศอกถู
อ่าข้อศอกถูใช้เวลาก็คือเล่นนาน
อืม
ผมมองว่าคือผมมองว่าอย่างนี้ ผมมองว่าคือเจ้าของ
อืม
ผมผมตีความว่า เจ้าของเบสตัวเนี้ยก็คือ ใช้งานก็คือใช้งานค่อนข้างโหดแหละแต่ว่าก็มีการถนอมในระดับหนึ่งเพราะว่า
อืม อืม อืมอืม
คือส่วนใหญ่เนี่ยแผลรอยแผลที่เกิดเนี่ยคือจะเกิดจากการเกิดจากการวางซะเป็นส่วนใหญ่
อืม
ไม่ได้เกิดจากการที่แบบ
ก็คือพูดง่ายๆคือก็ไม่ใช่แบบ feel หมาแทะไปให้หมาแทะเล่นจนเป็นรอยเยอะไปหมด
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็คือเป็น heavy relic แบบในกึ่งแบบอ่าเขาเรียกว่า อ่าสมเหตุสมผลอ่าประมาณนั้น
<laughs> แล้วก็ แล้วก็น้องนกตัวนี้ก็ จริงๆจริงๆน้องน่ารักอ่ะคือไม่อยากเอาออกอ่ะ <laughs> ก็เลยก็เลยเอาไว้แล้วก็
ก็เดี๋ยวจริงๆแล้วเดี๋ยวต้องส่งรูปไปให้ลูกค้าดูถ้าเขาโอเคถ้าเขาอยากเติมเพิ่มก็เดี๋ยวค่อยมาเติมมาทีหลังอีกหน่อย
อืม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 
อืม แล้วดูคอหน่อยคอเป็นไงบ้าง
คอในส่วนของคอ คืออันนี้ก็ ดูออกกันไหม เพราะว่า
มันเป็นไม้เผามันจะมืดแต่ดูออกละมันจะดำตรงตรงช่วงช่วงนี้
คือ นี่ดูดูดูตรงนี้ก็ได้เนี่ยเห็นไหม ตรงเนี้ยของเดิมของเดิมมันจะเงา
เห็นเห็นอยู่อืม
ทำ
อืมทำด้านทำด้านอืม
อ่า แล้วก็อันนี้อันนี้คือตรงส่วนที่เราทำ
อือฮึ
คือถ้าคือมันต้องเอามาส่องกระแสอ่ะมันถึงจะเห็นชัด
เห็นเห็นเห็นนี่ในกล้องเห็นอยู่เนี่ย
อ่า แล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีรอยบ้างปะปาย
อืม
ก็จะเป็นรอยที่เกิดจากการวางพิง
อืม
รอยจากการวางพิงแล้วก็อาจจะมีถลาย มีแฉลบบ้าง
อืม
อ่า ตรงนี้อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าผมมองว่าตรงนี้มันจะติดในเรื่องของลูกบิด
อืมคือทำ feeling แบบว่าเหมือน original เหมือนเก่าจริงอ่ะพูดง่ายๆอืม
อ่าประมาณนั้น ครับ
แล้ว fingerboard ได้ทำไหม
fingerboard fingerboard ผมก็ถมถมดำไปบางส่วนแล้วก็ทำ
อืมก็คือเน้นแต่งให้มันเข้มมากกว่าไม่ได้เน้นให้เป็นรอย
nut ใช่ใช่
อืมเหมือนกับให้มันเข้มให้เหมือนกับผ่านมานานแบบเล่นมานานอะไรอย่างนี้ เป็น feeling แบบนั้นไม่ได้เหมือนกับว่า heavy relic จน relic relic จนแบบเป็นรอยเละอะไรอย่างนี้
คือ ผมมองว่าคือตรงส่วน fingerboard เนี่ย คือมันมันผมอยากให้มันเกิดจากการใช้งานจริงมากกว่า
อืม
เพราะว่ามันมีในเรื่องของอ่าอายุการใช้งานด้วย
อืมอืมอืม
อืม
ก็มันอะไรก็ทำตอนนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวส่งลูกค้าให้ดูถ้าเขาต้องการเพิ่มเลยค่อยมาทำทีหลัง
อ่าตามนั้น
เออโอเคเดี๋ยวประกอบเลย อ่าตัวเบสตัวนี้ก็เรียบร้อยนะครับ นะฮะเสร็จเรียบร้อยก็ ให้ ทำ relic นะจริงๆก็ทำ relic ด้วยแล้วก็เดินวงจรใหม่ด้วยแต่ว่า ผม เน้นถ่ายแค่ตอนทำ relic แล้วกันนะครับเพราะว่า เดินวงจรเบสก็ จริงผมไม่ได้ถ่ายตอนในนี่ตอนก่อนอ่า ก่อน ก่อนเละก่อนทำเป็นยังไงอะไรด้วยหลายๆอย่างนะจริงๆก็ลืมแหละแล้วก็เลยเสร็จแล้ว นะแต่ก็ ไว้ present รายละเอียดของ ช่างบอยคูบอลเราแล้วกันนะถ้าใครก็สนใจก็ สามารถที่จะ ส่งมาได้นะครับ relic แบบนี้มันเป็น relic เขาเรียกว่า relic สี poly นะ relic แบบสีเดิมนะไม่ได้เหมือนไม่ได้เหมือนที่ อูอูทำนะที่ที่อาจารย์เขาทำอูก็จะต้องลงสีใหม่นะแต่ว่า เขาก็ได้ถ่ายทอดไอ้ทีนี้ก็ได้ถ่ายทอดวิชาลงทำ relic แบบสีเดิม นะเพราะเมื่อก่อน อูก็ทำสีเดิมแต่เขาไม่ได้รับทำแล้วเพราะว่าแน่นอนงานมันจะ ไม่ได้ปานีตเหมือนทำสีใหม่ตั้งแต่แรกนะแต่ว่าก็อย่างที่เห็นนะฮะก็ผมว่าก็โอเคนะกับราคาเริ่มต้นสำหรับ ลูกศิษย์แอนโทนี่ สองพันห้าร้อย นะครับก็ ถือว่าโอเคก็ดูงานผมถ่ายผมถ่ายไว้ให้ดูก็ลองดูที่ที่ผม ถ่ายไว้ดูงานแล้วกันนะว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับก็ใครสนใจทักมาได้ inbox มาได้นะครับผมนะกับการทำ relic จากสีเดิมนะครับที่ สองพันห้าร้อย นะครับใช้ระยะเวลาก็ประมาณสัก ห้าวันเจ็ดวันประมาณนี้นะฮะแล้วแต่คิวถ้าถ้าไม่มีคิวมากกว่าห้าวันมีคิวเนี่ยสัก เจ็ดแปด วันอะไรแบบนี้วันสักสิบวันไม่เกินนี้ลักษณะประมาณนี้นะโอเคก็ ใครอยาก ทดลองสนับสนุนก็ ทักมาครับบ๊ายบายครับ